อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะชมพู่
Top LiNe
Top LiNE Supermarket วันนี้เราจะทำข้าวหมูแดงนะคะ
นี่
นี่
ง่ายมาก ไม่ต้องปรุงใดๆทั้งสิ้นแค่ซื้อหมูแล้วก็ผงมานะคะ อันนี้เอาไว้ราดนะเอ่อ
ผงล้างเอ้ย
เฮ้ย
ผงปรุง
ผง ผง
น้ำราดหมูแดง
ราดหมูแดงแน่
อย่าพูดคำผวน ผงผงโชว์ผง
<laughs> ผงทำหมูแดง
ผงทำหมูแดง
มันง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ซื้อต้องเครื่องเทศอะไรที่ยุ่งยากมีแค่แตงกวาและผง
จ้า
ก็ได้กินแล้ว
จ้าวันนี้เบบูเบบู
เออกูเป็นคน
นี่ no กูจะให้มันดูไงเบบูสี we gonna cook for you นะ for dinner
จากภาษาดีจัดนะ
ที่สุดป่ะเดิน
เอาเล่นน่ามาดูกันนะคะว่าที่นี่มีอะไรขายบ้าง
นู่นนู่น เยีย
เลขสี
ทำไมมึงไม่ถืออะไม่เห็นกูเลยที่เห็นหน่อยนึง
นี่นะคะ เฮ้ย
อันนี้ขนมหวาน
โอ๊ยไม่เคยกินกันหรอก เอส แอนด์ พี
เมืองไทยไม่มีนะคะ
ท็อปฮิต
Bebu you want some
เฮ้ย
ปากเหม็น นี่ฮอทดอก
เออ ฮอทดอกเหรอ
มีอะไรบ้างนะคะ นี่
มันก็มีพวก spring roll ทั้งหลาย
นี่ไงเอา dumpling
dumpling เหรอ
เอออยากกิน
ชูไหมไหมชูไหมกับน้ำ
ชูใหม่เรามีแล้ว
ชูไหม dumpling มันเป็นอันเดียวกันค่ะ
เรามีเรามีแล้วชูชูใหม่กูจะกิน sorry ได้ปะเกี๊ยวซ่า I mean
เวท
no veg วันนั้นเราซื้อ veg ไปปะ
เออเวทดับ
เออ เอา veg อ่า what else ลูกชิ้นไหมลูกชิ้น appetizer
เหรอ
หรือว่าเบื่อ
ก็โอเคนะ
เออไปหยิบมา
กินอะไรดี
fish ball หนึ่งถุง
Oh my god หนาวนะคะ fish ball
เออ
ไหนวะถุงที่เรากินประจำ